ป๊าด ตำรวจต้องมาสอบใบขับขี่อยู่โรงเรียนพี่น้อง เด็กน้อยอยู่ชั้นที่ 4 ต้องเรียนกฎจราจร บ่มีหมวก บ่ใส่หมวก สอบบ่ผ่านจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสายเอาเกี่ยวกับหัวข้อของลูกชายที่เรียนในโรงเรียนเนาะ จากที่ยายสายเกิดมาจากประเทศบ้านเฮาก็บ่เคยได้เรียนนะคะพี่น้อง ว่าเฮาขับรถจักรยานจั่งใด ต้องรู้จักกฎระเบียบเท่าใดเนาะ แต่ว่ายายสายมานี่ ยายสายได้เรียนรู้ว่าลูกได้เรียนอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เลยมาแบ่งปันเนาะ อันนี้พื้นฐานค่ะพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้เพิ่นว่า Sicher unterwegs คือรู้จักนะ พื้นฐานเนาะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่เครื่องจักรยานนะพี่น้อง บ่ว่าอีหยังเนาะ รถใหญ่รถหยังเนาะ อันนี้เป็นประวัติค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เรียนประวัติ เป็นเรื่องประวัติย่อๆของจักรยานนะพี่น้องเนาะ มันเป็นจั่งใด มีหลากหลายจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ มีคน เห็นบ่ มีคนประดิษฐ์ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่ต่างประเทศ คนต่างประเทศเขาถึงบ่เกิดอุบัติเหตุเนาะ เขารักษากฎเกณฑ์นะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ อันนี้ก็เป็นประวัติ อันนี้หม่องใดหม่องใด เพื่อจะให้เด็กน้อยเข้าใจว่ามันเป็นอีหยัง หม่องล้อหม่องหยังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เกี่ยวกับการ อิหยังก็เครื่องยนต์ต่างๆนะพี่น้องเนาะ มีวัฒนาการ เห็นบ่ ต้องใส่หมวก ต้องอีหยังจั่งซี้ เห็นบ่ ต้องมีหมวกกัน ยายสายก็ได้สั่งซื้อให้ลูกชายพี่น้อง เพราะว่าอันเก่าเพิ่นตั้งแต่เพิ่น ป.1 เนาะ มาถึง 9 ปีนี่ หมวกกันนั้นกระแทกอิหยังซี้ มันเข้าหัวบ่ได้แล้วค่ะ หัวใหญ่ขึ้น <laughs> น้ำหนักขึ้น เพิ่มขึ้นเนาะ เห็นบ่ ประวัติพี่น้อง ละเอียด เรียนเป็นอาทิตย์พี่น้อง เห็นบ่ เรียนเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆ ยายสายละงึดหลายยังไง แล้วก็ชื่นชมเขาเจ้านำพี่น้อง เห็นบ่ สัญลักษณ์ อันนี้เป็นพวกเว็บ อันเป็นอันนั้นก็ไลน์เขาเจ้า เห็นบ่พี่น้อง เอามาฝากนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งต่อไปค่ะ ลูกชายบอกว่า สิ้นเดือนนี้ค่ะพี่น้อง สิ้นเดือนมีนานี้ ตำรวจสิมาที่โรงเรียนเพื่อจะมาสอบ เพื่อได้ใบขับขี่จักรยานพี่น้อง เบิ่งเด้อ เขาจะเฮ็ดจั่งใด คักบ่ อันนี้เป็นประวัติว่าลูกชายมีจักรยานสีอีหยังพี่น้อง เพื่อเป็นคุณครูให้ถามเนาะ เพิ่นน่ะอธิบายมาว่ามันเป็นอิหยัง มีสีอีหยัง มีไฟฟ้า มีหยังก็ไฟที่ใช้เป็นแบตเตอรี่หรืออิหยังนะพี่น้อง สีอีหยัง เห็นบ่ นี่มาฝากกับพี่น้อง นี่เป็นความรู้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดบ้านเฮาสิ สิพัฒนาแล้วก็เด็กน้อยบ้านเฮาจะได้เจริญรุ่งเรืองคือบ้านเขาแม่นบ่พี่น้อง เรียนเบิดเด้นี่นะ เรียนสัญลักษณ์ต่างๆ เห็นบ่ เรียนตั้งแต่อยู่ชั้น ป.4 พี่น้อง ชั้นที่ 4 เนาะ ของเยอรมันเนาะ ก็เห็นบ่พี่น้อง สัญลักษณ์ต่างๆ ของเครื่องหมายเกี่ยวกับ
Och nee, ich kann jetzt nicht mal meinen.
เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เกี่ยวกับการนั่น แล้วก็อันที่เฮามีสิทธิ์ที่จะขับไปก่อนนะ นี่เป็นสิทธิ์สำหรับคนที่จะมีสิทธิ์ขับไปก่อนเฮาจั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่ ประวัติ อันนี้ก็จะกลับหลังกลับหันนะคะ ลูกชายเพิ่นใส่ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ เห็นบ่ นี่ภาพจริงเนาะ ที่อันก็ ที่ป้ายหยังก็ไฟแดงนะพี่น้อง ที่ทางม้าลายนะ มีอำเภอเนาะ บ้านเขาเจ้าเรียกอำเภอนะพี่น้อง เห็นบ่ พวกฝรั่งจะต้องเฮ็ดจั่งใด มีการกางมือ ส่งสัญลักษณ์จั่งใดเนาะ ยามขับไปมีการวางข้างซ้ายข้างขวา ถ้าจะเลี้ยว เห็นบ่พี่น้อง ขึ้นนี่ก็ต้อง เห็นบ่ อันแรก ลูกชายมื้อวานนี่หัด เดี๋ยวยายสายจะลงให้เบิ่งว่าเพิ่นหัดขับจักรยานจั่งใด ก่อนจะอันขึ้นนั่งแล้วก็ปั่นก็ต้องเหลียวเบิ่งก่อน เห็นบ่พี่น้อง แล้วก็เห็น ก็ถ้าเพิ่นจะเริ่มออก เพิ่นก็จะต้องสัญลักษณ์มือ แล้วก็ขับต่อไปนะพี่น้องเนาะ จะมีหมวกมีหยังนะพี่น้อง อันนี้ก็เอามาฝากจากว่าเขาเจ้าดูแลพี่น้องเอ้ย ก็บ่เข้าใจนะ การศึกษาเขาสุดยอดเลยพี่น้อง เห็นว่าถ้ามีจักรยานเนาะพี่น้อง ในถนนจักรยานนี่ รถที่ขับมารถใหญ่เนี่ยจะต้องห่างประมาณเมตรหนึ่งพี่น้อง ห่างจากจักรยานอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ ห่างจากเมตรหนึ่งเพื่อความระมัดระวังจักรยานพี่น้อง เห็นบ่ ยายสายเอามาฝากจ้ะ เพื่อจะได้เป็นข้อหยังก็ความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่จะได้ฮู้เนาะว่าบ้านเขาเจ้าเมืองเขาเจ้าพัฒนาไปถึงไหนแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มจากเด็กน้อยเลยค่ะเนาะ การเดินทางด้วยจักรยานมันก็ คนเยอรมันนี่ยิ่งหน้าร้อนก็จะใช้จักรยานเด้พี่น้อง ไปทำงาน ปั่นไปทำงาน แต่บ้านเฮานี่รถอย่างเดียว มอไซค์อย่างเดียวนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นการออกกำลังกายเขาเจ้านำ ถนนจักรยาน ถนนคนเดินของเยอรมันน่ะพี่น้อง เดินจักรยานนี่สามารถที่จะไปทั่วประเทศเยอรมันได้เลย ปั่นพี่น้อง มีถนนเนาะพี่น้องเนาะ คือยายสายลงให้เบิ่งหลายๆคลิปละ ไปเบิ่งกันอีกรอบหนึ่ง ลูกชายอันหยังก็ ลูกชายได้ฝึกปฏิบัติอยู่บ้านก่อนสอบนะพี่น้องเนาะ หวัดดีจ้า